สวัสดีครับคอบอลนักลงทุนทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วครับกับผมเกียร์ Forward นะครับในช่องทางของ เกียร์ ฟอเวิร์ด VIP กันครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับรบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์คลิปนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมทำคลิปนะครับจะได้ขึ้นแจ้งเตือนในช่องทางของผู้ท่านนะครับรับรองครับว่าจะมีแนวทางการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆนะครับมาให้เพื่อนๆหน้าช่องได้ฟินกันอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาคัดกันให้ 3 คู่เน้นๆกันไปเลยครับสำหรับช่องทางของ VIP ของผมครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปวิเคราะห์กันนะครับขอฝากไว้หน่อยแล้วกันครับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม VIP กับผมนะครับหรือมาเอาแนวทางฟุตบอลดีๆในกลุ่มเรานะครับไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเรามากันที่ศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟนะครับคู่ระหว่างบิคิคาร่าครับจากมอลโดวาครับจะเปิดบ้านพบกับมาริบอร์ครับทีมแกร่งจากสโลเวเนียครับโดยที่นัดแรกนั้นพวกเขาเสมอกันมาก่อน1-1นะครับโดยสำหรับคู่นี้ครับบีคีคาร่านั้นผลงานในเกมอุ่นเครื่องจนถึงตอนนี้ครับต้องบอกว่าย่ำแย่เหลือเกินนะครับเพราะว่ายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับถึงแม้ว่าเกมที่แล้วนั้น พวกเขาจะทำผลงานได้ดีนะครับด้วยการที่บุกไปยันเสมอกับทีมแกร่งอย่างมาริบอร์มาได้ครับแบบเกือบชนะด้วยนะครับแต่รูปเกมครับต้องบอกว่าโดนมาริบอร์กดอยู่เกือบทั้งเกมเลยทีเดียวครับส่วนทางฝั่งคู่มาเยือนครับอย่างมาริบอร์ครับต้องบอกว่าผลงานในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาครับถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นทีมหนึ่งครับที่แพ้ค่อนข้างยากนะครับผลงานเนี่ยนะครับ5เกมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับแถมเก็บชัยชนะได้ถึง2นัดนะครับแต่จะเน้นหนักไปทางเสมอนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของความพร้อมครับในวันนี้ครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมครับน่าจะขนผู้เล่นชุดเดิมครับจากเกมที่แล้วลงสนามกันครบครันเลยนะครับโดยมาริบอร์นั้นน่าจะมาในระบบเดิมครับคือ 4-3-3 ครับโดยแบ็กซ้ายน่าใช้อุรตะลงแทนทางด้านของเกริโก้เหมือนเดิมนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับและแน่นอนครับสื่อต่างประเทศครับให้ทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับอย่างมาริบอร์ครับเหนืออยู่กว่า 0.75 เลยทีเดียวครับซึ่งถือว่าแรงพอสมควรนะครับสำหรับทีมที่มาเยือนนะครับและนัดแรกเนี่ยนะครับเสมอกันมาอีกด้วยครับสำหรับเกมนี้ครับผมมองว่าถึงแม้ว่าบิคิคาร่านั้นจะเสมอมาริบอร์มาได้ในเกมแรกก็ตามนะครับแต่รูปเกมครับต้องบอกว่ามาริบอร์นั้นกดใส่ทั้งเกมและดูดีกว่าทั้งเกมเลยครับเพียงแค่ว่าพวกเขาจบสกอร์ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับและจากกระแสน้ำคู่นี้ครับมองแล้วนะครับเทไปทางด้านของทีมอย่างมาริบอร์อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่สูงต่ำนะครับอาจจะดูขัดใจนิดนึงนะครับเพราะว่ามาต่ำๆนิดนึงครับแต่เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยครับมาริบอร์เองน่าจะเบียดชนะได้ครับอย่างน้อยๆ1เมล็ดนะครับเลือกเชียร์มาริบอร์แล้วกันครับ ส่วนคู่ต่อไปคู่ที่2ครับวันนี้เราไปกันที่ทางด้าน FK ซาราเยโวครับจากบอสเนียครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตอร์ปิโดคาตูซี่นะครับจากจอร์เจียนะครับโดยคู่นี้ครับนัดแรกก็เสมอกันมาแบบสุดมันเลยครับ2-2นะครับโดยสำหรับคู่นี้ครับในเรื่องของฟอร์มนั้นต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างซาราเยโวนะครับดูดีกว่าชัดเจนนะครับเพราะว่าอุ่นเครื่องรวมจนถึงเกมที่ผ่านมาเนี่ยครับซาราเยโวไม่แพ้ใครเลยครับแถมเป็นการชนะคู่แข่งไปถึง4นัดเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับอย่างคาตูซี่นะครับต้องบอกว่าผลงานในลีกนั้นยังไม่คงเส้นคงวานะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะจบด้วยผลเสมอแล้วก็แพ้ซะส่วนใหญ่นะครับโดยตอนนี้นะครับพวกเขาอยู่กลางๆตารางในลีกนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทำประตูคู่แข่งในฤดูกาลนี้เนี่ยครับน้อยมากๆครับที่ 17 ประตูเท่านั้นเองครับใน 19 เกมในลีกนะครับส่วนในเรื่องความพร้อมครับวันนี้ทั้ง 2 ทีมครับน่าจะขนผู้เล่นชุดเดิมนะครับจากนัดที่แล้วที่เสมอกันมา2-2เนี่ยนะครับลงสนามทั้งหมดนะครับและแน่นอนครับคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างซาราเยโวนะครับที่เหนือกว่าอยู่มา 0.5 เลยทีเดียวครับถือว่ากำลังดีนะครับแถมกระแสน้ำและกระแสต่างประเทศนะครับยังเทไปทางทีมเจ้าบ้านด้วยนะครับและดูจากรูปเกมนัดที่แล้วนะครับต้องบอกว่าทางด้านของทีมอย่างซาราเยโวนั้นไม่ได้ดูเป็นรองเยอะขนาดนั้นครับดูแล้วถือว่าดูเหนือกว่านิดๆด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จึงคิดว่าเจ้าบ้านนะครับอย่างซาราเยโวนั้นน่าจะเบียดเอาชนะไปได้อย่างน้อยๆ1เมล็ดละกันครับเป็นอย่างน้อยครับสำหรับคู่สุดท้ายครับวันนี้เราไปกันที่ไวกิงเกอร์โกตูนะครับเป็นทีมจากหมู่เกาะแฟโรนะครับจะต้องเปิดบ้านพบกับอินเตอร์คลับครับจากอันดอร่านะครับซึ่งนัดแรกครับเป็นอินเตอร์คลับนะครับที่เอาชนะไปได้ก่อน2-1นะครับโดยสำหรับคู่นี้ครับในเรื่องของฟอร์มต้องบอกว่าอินเตอร์คลับนั้นถือว่าดูดีมีทรงพอสมควรเลยครับในลีกของพวกเขาเองครับแถมนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะได้ก่อนด้วยครับเกมนี้น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับแต่นัดนี้ไวกิงเกอร์โกตูเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีแรงจูงใจที่ค่อนข้างสูงพอสมควรครับเพราะบังคับต้องชนะเท่านั้นในเกมนี้ครับถึงจะเข้ารอบต่อไปนะครับเรื่องความพร้อมวันนี้ทั้ง2ทีมเนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับน่าจะขนผู้เล่นชุดหลักลงทั้ง2ทีมนะครับสำหรับคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศนะครับเปิดให้ไวกิงเกอร์โกตูนะครับเหนือกว่าอยู่ถึง 0.5 เลยทีเดียวนะครับแถมกระแสน้ำณเวลานี้ครับยังเทไปทางด้านของทีมอย่างไวกิงเกอร์อีกด้วยครับทั้งที่ทีมเนี่ยนะครับดูเป็นรองพอสมควรในนัดแรกนะครับถึงแม้ว่าจะกลับไปเล่นในบ้านก็ตามเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มองแล้วเรทค่อนข้างแปลกครับเลือกเชียร์ได้ครับไปทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับอย่างไวกิงเกอร์โกตูครับคิดว่าเกมนี้น่าจะเก็บชัยชนะได้ครับและลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ 3 คู่หน้าช่องในค่ำคืนนี้ครับให้เลือกไปที่ทางด้านของมาริบอร์คู่แรกครับและคู่ที่2ครับไปที่ FK ซาราเยโวนะครับและคู่สุดท้ายครับวันนี้เลือกไปที่ไวกิงเกอร์โกตูครับก็สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องผมนะครับรบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับที่สนใจนะครับที่จะเข้าร่วมกลุ่ม VIP กับผมนะครับอย่าลืมนะครับไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ ฟอเวิร์ดนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ